นี่คืองวดที่สามงวดที่สี่นี่
งวดที่สามงวดที่สาม
งวดที่
งวดที่สี่
งวดที่สี่
นี่สี่บ่
ครับงวดที่สี่
อ่าเข้ามาสองงวด
ครับ
เข้าสองผิดหนึ่ง
หลุดหนึ่งนี่คืองวดที่สี่
นี่คืองวดที่สี่นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่างวดนี้ หลุดอีกเนี่ยบ่าวอีสานนี่ สิต่ออีกบ่ครับเฮือจังไดครับหมายถึงว่าสินำไปอีกบ่พาทีมงานนำไปอีกบ่
ถ้าหลุดงวดนี้ก็คือจะ เลิกเลย
เอ้าถ้าเกิดพี่น้องเพิ่นให้ตามต่อเด้ถามไอ้พ้องยังเนี่ยไอ้พ้อง
น้ำอยู่ครับ
สินำอยู่บ่
นำอยู่ติ
น้ำไปเอาเงินคืน
เอ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าๆสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร
สวัสดี
บสวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
ครับ
ครับผม
เอฟซี สุผู้สุคน
เป็นจังไดไปมาไกลเมื่อยปานใดกินข้าวกินน้ำแล้วไปนี่
ก็ จอดกินข้าวอย่างครับ อยู่แถวแถวชุมพลนี่ อิ่มพอดี ผมอุดหนุนนี่แหละครับนี่
เอา
กลมอุหลุดเลย
คือจังคือจังจ้อคือจังจั่นแต่ละว่าที่นี่
อิ่มอิ่ม
บ่หลงตัวทาง
บ่หลงบ่หลง
หมอลงแล้วครับสองรอบเลยเด้
เป็นจังไดเป็นตาให้พี่ให้น้องเฮาได้หายบ่งวดนี้
ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้ เพราะว่า แอดมินก็อยากไป ลองอีกจักเทื่อนะ เพราะว่าถ้าบ่ลองนี่มันคาใจ
เอาถามแทนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเท่าความอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นอาจจะเข้ามารับชมครั้งแรกเนาะ นะครับหลังจากที่สูตรลับที่ได้มาที่งวดแรกนี่ได้มาฟรีๆงวดที่สอง
ครับ แม่น
ลงทุนไป
หมื่นหนึ่ง
มื้อหนึ่งงวดที่สาม ลงทุนไปอีกมื้อหนึ่งแต่งวดนี้
หมื่นหนึ่ง
งวด
งวดนี้ก็หมื่นหนึ่งคือเก่า
แล้วงวดที่ผ่านมาเข้าบ่ครับ
งวดที่ผ่านมาบ่เข้า
บ่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่บ่เข้า
บอกไก่
บ่ไกลเลย
เอ้าแล้วงวดนี้เป็นจังไดคือได้ตามต่อคือจังไดมีบ่าวอีสานมีความคาใจกับสูตรตัวนี้บ่ครับที่ต้องนำไปเอานี่ไปร้อยโลนี่
แม่นเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ได้เฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ
หลายๆคนก็ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าไม่ต้องตามแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาตามอีกหน่อย
ครับ
มันมาตรงกับตอนแรกก็ว่าจะบ่ตามแล้วตอนตอนแรกน่ะ บัดนี้มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาจั่งซั้นแหน่บัดนี้เทิงเจ้าของอยาก อยากพิสูจน์เบิ่งคักๆอีกจักเที่ยหนึ่งก่อน
มันคาใจแฮง
มันคาใจ
แต่ก็สองในหนึ่งนี่ก็ถือว่ายังผ่านอยู่เนาะพี่เนาะ
นั่นล่ะก็สิคาใจนี่เพราะว่ามัน
ครับ
มันเข้าสองงวดแล้วผิดงวดหนึ่งจังซี่นะ
ครับ สองในหนึ่งนี่ก็นี่นี่คืองวดที่สามงวดที่สี่นี่
แม่น
งวดที่สามงวดที่สาม
งวดที่
งวดที่สี่
งวดที่สี่
นี่สี่บ่
ครับงวดที่สี่
อ่าเข้ามาสองงวด
เข้าสองผิดหนึ่ง
ครับ
หลุดหนึ่งนี่คืองวดที่สี่
นี่คืองวดที่สี่นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่างวดนี้ หลุดอีกเนี่ยบ่าวอีสานนี่ สิต่ออีกบ่ครับเฮือจังไดครับหมายถึงว่าสินำไปอีกบ่พาทีมงานนำไปอีกบ่
ถ้าหลุดงวดนี้ก็คือจะ เลิกเลย
เอ้าถ้าเกิดพี่น้องเพิ่นให้ตามต่อเด้ถามไอ้พ้องยังเนี่ยไอ้พ้อง
น้ำอยู่ครับ
สินำอยู่บ่
นำอยู่ติ
น้ำไปเอาเงินคืน
เอ้า
บ่อ่าเที่ยวนี้ไปหมื่นหนึ่งคือเก่านั่นล่ะแต่ว่า มีสัญญากันว่ามีข้อตกลงว่า ถ้าบ่เข้างวดนี้ เพิ่นบอกให้กลับไปเอาเงินคืนสิจ่ายค่าน้ำมันรถให้พร้อม
เอาแล้ว เจ้าของสูตรเพิ่นก็สิบ่นั่งแนมมึงอยู่ติบ่าวอีสาน
เอากับเพิ่นเว้าจังซี่
โอ้เว้าต่อความเพิ่นมา
เว้าต่อความเพิ่นมาตกลงกันว่าจั่งซั้น ถ้าบ่เข้างวดนี้ก็คือไปเอาเงินหนึ่งหมื่นคืนแล้วเพิ่นจะให้ค่าน้ำมัน
เอา
ไปเอาพร้อม
เอาไม่ย้ายห่างครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นพร้อมจดกระดาษแล้วเพิ่นโจมเพิ่นให้เว่อๆจะเปิดก็ไม่เปิดจะให้ดูก็ไม่ให้ดูเฮ้ยเอาเปิดให้พี่น้องเอา
เพิ่นว่าให้ค่าน้ำมันพร้อม อืม
พี่น้อง
ใช่ล่ะ
มึงคน
เดี๋ยวเด้อ
คนตาบ่ค่อยดีกัน
เดี๋ยว
เบิ่ง
นี่
เบิ่ง
เฮ้ย เอาเปล่าตัวนี้
บ่ทันได้
<laughs>
นี่เพิ่นเพิ่น
เอากระดาษเปล่า
พี่ของพี่พี่
เพิ่นให้มานี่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 
พี่กระดาษเพิ่นที่พี่
นี่อยู่นี่มันมันชัดบ่เนาะ
หาแต่เรื่องไงพี่ให้น้องด่าเนาะเจ้าเนาะไอ้พ้องก็เดี๋ยวโอ้ยมึงในคอมเมนต์เนี่ย
นี่อันเพิ่นเขียนมาให้
อยู่พี่
เนี่ยเพิ่นด่าแซวอยู่นี่
อยู่พี่อยู่พี่นะนี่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 
ได้ไอ้บ้องเด้อแถวนี้ นี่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 ชัดบ่
นี่ อันเพิ่นเขียนมาให้นี่เดี๋ยว
อืม
มันมันคืออูรูอ่างลางมันคือจัง
สิลอก อันเพิ่นก็เขียนให้สำเนียงสุเทีย
บ่
ที่มาลอกใส่ไหม
อ่ะลอกมึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องให้น้องเบิ่งไหม
ครับ
แต่ว่าแถวนี้พิเศษ
พิเศษหม่องใดเว้ามึง
สามงวดที่เพิ่นให้มานี่มันจะมีตัวเลขหกหาง
ครับ
บน สามหาง
ครับ
ล่างสามหาง
ครับ
สามงวดแล้ว แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแค่สี่หางบนสองหาง ล่าง สองหาง
เท่านั้น
เท่านั้น
วิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวคือเก่าวิ่งบนวิ่งล่าง แยกมา บนล่างเพิ่นแยกมาให้นี่
โอ้มันซูมบ่ชัดดอกบ่าวอีสานเขียนให้ไหมนะครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวได้เขียนให้ไหมอ่ะมา
เขียนรถ
อ่ะเขียนอาจจะโดนแน่จักหน่อยถ้านั่นเขาก็จะตัดภาพไปตอนเขียนแล้วเลยเนาะ
ครับผม
อ่าเพราะว่า มันต้องเขียนตัวใหญ่ๆบรรจงจักหน่อยให้มันงามๆ
พี่น้องเขาก็เตรียมแคปเด้อนะครับสำหรับเอฟ
อ่ะ
ซี ท่านใดนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึง
อ่ะสิเขียนตีตารางให้เพิ่นเบิ่งงามๆแบบเก่านั่นแหละแต่ว่า ถ้าถ้าพี่น้องรอเขียนนี่ดีมันอาจจะโดนเติบอยู่เด้อเดี๋ยวจะ ตัดภาพไปเลย
ครับตัดเลยครับ
เวลาเขาเขียนเร็วๆค่อยตัดภาพไปเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเขียนก่อน อ่ะ ดูไปก่อนเดี๋ยวค่อยตัด ตัดภาพไปเลยเนาะ
ครับผมละตัวนี่เรียบร้อยแล้ว เปิดเมืองบาวอีสาน
ตัดภาพไปเลยเนาะ บอลีลาหรอกครับพี่น้องเขียนแล้วเรียบร้อย
โอ้
เขียนให้บักจ้างงามเลยตัวอย่างบักแง่ย่างบรรจงเลย นี่
อ่านให้พี่น้องมึงหันหลังอ่านให้พี่น้องมึง
อ่ะ
อ่านให้พี่น้องมึงมึงบ่าวอีสานตัวใด
ก็มีบน
ครับหันหน้าอ่านเอานะไหมครับบ่าวอีสาน
อ่ะ
ครับ
บนเก้าสามกับเก้าห้า
ครับ
ล่าง ศูนย์แปดกับศูนย์สาม แค่นี้
แลน
ตัวแลนแลนบนเก้า
ครับ
แลนล่างศูนย์ ตัวนี้เพิ่นเพิ่นบอกว่าตัวนี้เด้อนี่
ใช่ครับ
ที่ตีกรอบให้
เก้าสามบน
เก้าสามกับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ล่าง
ล่าง
ครับ
อ่าจะได้ก็เป็นแนวทางแคปท่านบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นคือให้วื้อๆอยู่เนาะเจ้าคือให้เลขฮูบฮับแท
เดี๋ยว้
แผนก
เขียน
อธิบาย
แคปเบิ่ง
ทันมาล่ะ
อธิบายอีกจักหน่อยก่อน
ครับ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าถ้าถ้าอยากได้สามตัวบอกอีกคือเก่า
สามตัว
ให้เอาเจ็ดใส่
เพิ่นบอกมานั่น
ให้เอาเจ็ดใส่หลักร้อย
เพิ่นยังยืนยันเจ็ดตัวเก่าอยู่ติ
ก็บ่ฮู้เพิ่นบอกมาบางซั่นแต่บ่ได้เขียนให้เนาะ
แต่งวดก่อนเพิ่นก็ว่าเจ็ดอยู่เด้แต่เฮาบ่
แม่น
เจ็ดอยู่
ได้จับนี่
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเจ็ดอยู่คือเก่านะครับ
แต่ว่าพี่น้องพี่น้องสิเอาใส่บ่เอาใส่กันแล้วแต่เด้ออันนี้เพิ่นเพิ่นบอกมา
ก็เพิ่นก็ฝากมาอีกคือเก่าที่เจ้าของสูตรนี่
แม่นเพิ่นว่าจังซั่น
อย่าลืมเจ็ด
อย่าลืมเจ็ดเอาเจ็ดไปเป็นหลักร้อย
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าห้า
อืม
ท่านตัว
แม่น
คันสิเป็นไปได้
ตัววิ่งเก้า บนวิ่งล่างศูนย์
อ้าวโดยส่วนตัวเอาส่วนตัวเอาถามอ้ายบ่พ้องกันครับ
จับคู่ศูนย์แปดศูนย์สาม
ครับ
อ้ายพ้องครับผมโดยส่วนตัวของอ้ายบ่พ้องแนวทางที่ สูตรลับนี่ที่เจ้าของสูตรเพิ่นปล่อยออกมาซองหมื่นหนึ่งนี่อันสูตรลับราคาหมื่นหนึ่งนี่อ้ายพ้องพิเศษมักตัวใดเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามว่าหมู่เจ้านี่
มีมีตัวถึกใจบ่
มีตัวถูกใจบ่อ้ายพ้อง
มีถึกใจอยู่ อย่างละตัว
ล่างตัวบนตัว
บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งติ
แม่นครับ
ตัวใดเว้ามึง
บนมักมักเก้าห้า
มาเก้าห้า
อืม
บนมักเก้าห้า
อ้าวเก้าห้าก็สิบ่คล้ายๆกับแม่ใหญ่นั่นบ่
จากแล้วเด้อจากถือของไผแล้ว
เอ้
จากมันถือของไผ
มันมีอยู่ใน
า
บ่ฮู้แหล้ว
นี่เด้
เพิ่นเขียนมาให้จังซี่เด้นี่
นี่เก้าห้านี่ไหมนี่
ใส่ล่ะ
อืมล่างนี่มักศูนย์
อืม
นี่
แปด
นี่นี่
มักศูนย์แปด
ครับ
แต่น้องแชมป์ให้ตัวใดไอ้พง น้องแชมป์ให้เก้าศูนย์เอ้า
เก้าศูนย์
มันอาจสิเป็นถึงเป็นโลกก็ได้เป็นแนวทางเนาะอยู่ในวงแล่นเดียวกัน
ครับ แม่นบัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าสามตัวเอาเจ็ดใส่เนาะ
แม่น
บัดทีนี้ผม
มักตัวใดเอาไหนใส่
ผมบ่มักเจ็ดงวดนี้
เต้สิเอาไหนใส่
ผมมักเก้า
เออเอา
มาเก้า
ครับ
เอาเก้าใส่เก้าเก้าสามเก้าเก้าห้า
แม่น
อืมเอา
เอาเป็นแนวทางเด้อนี่ส่วนตัวนะครับเด้อ
มักจั่งซั้นนะครับ
ลองเบิ่งว่าสูตร
อืม
อ่าสูตรลับหมื่นหนึ่ง
ครับ
กับของไอ้พ้องพ้องผู้ใดสิสิแม่นกว่ากันหลักร้อยเอาอัน
<laughs> เอาหลักร้อยไผสิแม่นกว่ากัน
เจ้าของสูตรจะเพิ่มว่านะครับเด้อ <laughs> เพราะว่าเออ
เพิ่นแนมอยู่นี่เพิ่นแนมอยู่นี่
เออบัดที่ว่าบัดที่ว่าตะฮู้ซ้ำที่มันเอากูเฮ็ดหยังอะไรนี่เนาะ
อ๋อ
อ้าวเพิ่นให้เลยเด่นพี่น้องให้พี่
เออ
บ่บ่ฮู้ละ
น้องซี่พิมพ์ให้เว่อร์ๆอยู่นี่บะไอ้พ้องกับบ่าวอีสาน
จักแล้ว
อย่าให้เด้อพี่น้องผู้ใดมักก็จังค่อยเอานำเพราะว่าไปเที่ยวนี้
ครับ
มันมีข้อเสนออ่าข้อตกลงแอดจังค่อยกล้าเอามาเนาะ ตอนแรกนี่ตั้งใจว่าจะไปต่อเพิ่นแต่เอาแท้ละตัวเลขนี่ตั้งใจว่าจะไปต่อเพิ่นให้ลดลงมา หมื่นหนึ่งอ่ะมันแพงว่าที่วางสินะบัดนี้เพิ่นเพิ่นว่า ถ้าบ่ออกถ้าบ่ถึงวันนี้ มาเอาเงินคืนเพิ่นวางสิเออพอดีเลยเข้าทางกันเลยเอามา เอา
ครับผมอ่ะ
แต่งวดต่อไปนี่ถ้างวดนี้บ่เข้าเฮาสิไปอีกบ่
ไปนะครับ
ไปอีกคือเก่า
ครับ
ห้ามบ่ถึกเด้อบัดนี้สิขอฟรีๆเนาะ
บ่ฟรีหรอกครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิให้บ่ล่ะ
เขาก็ไปเอาเงินเงินขึ้นมาเขาบ่ต้องไปเอาอีกแหม
เตี้ย
ครับ
บ่ต้องไปเอาอีกเอาตัวนั้นตุ๊บไว้หั่นก่อน
ครับเอาแค่นั้นแหละครับ พี่น้อง
อ้าวเจ้าของสูตร
จังไดก็ฝากเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับ
อ้าวแล้วเจ้าของสูตรเพิ่นเมืองอยู่นี่เพิ่นก็สิบ่ตกใจยาวๆติ
เอา
เอาจากแล้ว
จากแล้วเพิ่นวางซั่นเด้
อ้อ
อ้าวก็บ่เป็นหยังเด้อ
เอาก็ว่าไป
ครับ
ครับพี่น้อง
ตามเพิ่นว่า
ครับ ก็สนับสนุนในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทีมงานเฮาสุผู้สุช่องก็เป็นแนวทางเด้อนะครับสำหรับวิสิตใดเข้ามาเห็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาสุผู้สุคนสุขท่านนะครับสำหรับแนวทางของแต่ละอาจารย์นะครับสามารถกดติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางของทีมงานเฮาสุผู้สุคนเด้อนะครับ